สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ
สาระเร็ว
รายการที่จะนำความรู้สาระมานำเสนอในระยะเวลาไม่กี่นาทีนะครับ วันนี้เราจะมาพูดเรื่องเกี่ยวกับเกมแท้เกมเถื่อนกันนะครับผม เอ้าเฮ้ย เฮ้ยใครดับไฟเนี่ย เฮ้ย เอ้าไฟติดแล้ว เอ้าเฮ้ย อยู่ในชุดนี้ได้ไงเนี่ย Yeah Check it out yo KMK LNK เกมแท้เกมเถื่อน ให้เกมเมอร์ทั้งหลายรู้ปะล่ะว่าเกมเถื่อนนั้นมันมีดีอะไรอ่ะ วันนี้ KMK จะมาให้ดูกันจะจะแล้วคุณจะรู้ว่าเกมเถื่อนนั้นมีดี ข้อที่หนึ่งคือเกมเถื่อนนั้นเล่นฟรี ไม่ต้องเสียเงินแค่ดาวน์โหลด BIG หรือตาม4shared เว็บบอร์ดเขาก็มีสนุกสนานเต็มที่เล่นฟรีไม่ต้องจ่าย ส่วนข้อต่อมานั่นคือการหารายได้เปิดเซิร์ฟเวอร์เชิญเงินเข้ากระเป๋าเราสบาย หากินกับบัตรทรูอู้หูรวยจะตาย ผู้ผลิตเขาไม่ได้ต้องมาร้องไห้โฮเซิร์ฟเวอร์ก็เสถียรไม่มีบอทโปร ไม่ต้องกลัวหลุดจนเข่าทรุดท่องนะโม ให้ของให้เลเวลเหมือนรถเร็วติดเทอร์โบ จนต้องร้องว่าโอ้โห เกมเถื่อนเขาเจ๋งจริง
เป็นคำถามให้เราได้ลองคิดว่าน้อยนิดหรือเป็นเรื่องใหญ่ เกมเถื่อนนั้นมีอยู่มากมาย เกมแท้เลือนหายไปตามหนทาง ถ้าวันหนึ่งแล้วมันเกิดปัญหาไม่มีเกมเหลือให้เล่นสักอย่าง เป็นคำถามให้เราเกมเมอร์รุ่นใหม่ ว่าเกมหายไปไหน หายไปที่ใด หายไปได้ไง ไม่มีอีกแล้วไม่มี
เกมแท้ครับบอกเลยไปไกลๆราคาแพงแพงสุดแสนจะบรรลัยไม่ได้กินเงินผมหรอกนะ
ไม่มี
ผมจะบอกให้มีแต่คนโง่ไงที่เสียเงินซื้อแท้มาเซิร์ฟเวอร์แท้ก็บอทบักโปรกระจาย ต้องเสียเงินเติมซื้อของอีกมากมาย ต้องนั่งภาวนาอย่าให้ได้ออกเซิร์ฟไปอิติปิโสชุดใหญ่ connect fail แล้วอะไอพวกเกมแท้ฟังกันไว้นะวันนี้คือเกมเถื่อนคือดินแดนอิสระ เราคือวิหกอัคคีชีวิตนี้อมตะคิดจะมาล้มล้างวิดีโอแท้ก่อนจะว่า อย่ามาใช้ตรรกะ อย่ามาวิวาทะ อย่าคิดจะเอาชนะ อย่าคิดจะมาปะทะ อย่าทำตัวเฟอะฟะเลอะละเทอะทะเงอะงะเอะอะเกะกะมันน่ารำคาญนะรู้ไหมวะเฮ้ย
เป็นคำถามให้เราได้ลองคิดว่าน้อยนิดหรือเป็นเรื่องใหญ่ เกมเถื่อนนั้นมีอยู่มากมาย เกมแท้เลือนหายไปตามหนทาง ถ้าวันหนึ่งแล้วมันเกิดปัญหาไม่มีเกมเหลือให้เล่นสักอย่าง เป็นคำถามให้เราเกมเมอร์รุ่นใหม่ ว่าเกมหายไปไหน หายไปที่ใด หายไปได้ไง ไม่มีอีกแล้วไม่มี ไม่มี หายไปได้ไง หายไปที่ใด ไม่มีอีกแล้วไม่มี ไม่ม
ในโลกความจริงคือีโจรชั่วขโมยเลว ในโลกของเกมเถื่อนคือผู้ร้ายอยู่ปลายเหว Don't say you grace please back to hell ไปแค่ทองคำเปลวหรือจะสู้รูปพรรณนะ อ่ะ ไม่ต้องลง crack ไม่ต้องกลัวไวรัสอ่ะ กด install แล้วรอเวลาก็เล่นได้แล้วล่ะ ถ้าซื้อไม่ไหวรอเซลก็ได้ bundle ก็มีนะ จะเล่นกับใครจะอัพ patch ใหม่ไม่มีปัญหา ส่วนเซิร์ฟเวอร์แท้นั้นยอมรับว่าช้า เพราะมีหมู่มวลเกมเมอร์มากมายที่เข้ามา แต่ถึงยังไง อย่างน้อยเงินที่มีค่าก็ไปถึงผู้พัฒนาไม่ใช่กระเป๋าคนเปิดเซิร์ฟเถื่อนเองเช่าเองเก็บเองเล่นกันเอาเอง ถ้าเปิดอย่างนี้เล่นกันอย่างนี้บอกได้คำเดียวว่าเจ๊ง นี่หรือเกมเถื่อนนี่หรือเซิร์ฟเถื่อนที่ใครเขาบอกว่าเจ๋ง สุดท้ายก็เป็นเพียงแค่นักเลงที่ไม่มีหัวใจ จะเล่นเถื่อนเล่นแท้จะเล่นอะไร ขอให้มีจิตสำนึกเกมเมอร์ในหัวใจ ถ้าอยากให้โลกใบนี้ยังคงมีเกมอยู่ต่อไปคำตอบคืออะไร ลองกลับไปคิดกันดูแล้วกันนะ
เป็นคำถามให้เราได้ลองคิดว่าน้อยนิดหรือเป็นเรื่องใหญ่ เกมเถื่อนนั้นมีอยู่มากมาย เกมแท้เลือนหายไปตามหนทาง ถ้าวันหนึ่งแล้วมันเกิดปัญหาไม่มีเกมเหลือให้เล่นสักอย่าง เป็นคำถามให้เราเกมเมอร์รุ่นใหม่ ว่าเกมหายไปไหน หายไปที่ใด หายไปได้ไง ไม่มีอีกแล้วไม่มี ไม่มีเกมเถื่อนเกมเถื่อน เกมแท้เกมแท้อ่ะเกมเมอร์ที่แท้ เล่นอย่างเข้าใจ